เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหามงคลขันติทโล ได้เดินทางมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะวันนี้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยาราม หลวงพ่อเจ้าคณะ หนตะวันออก ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ประกอบด้วยคณะสงฆ์ภาค 8 ภาค 9 ภาค 10 ภาค 11 และภาค 12 เจริญพระพุทธมนต์ นวัคหายุสมธรรม เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา พุทธศักราช 2566 ณ พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์ วันนี้ก็มีพระเถรานุเถระเป็นจำนวนมาก มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งอาตมาภาพก็ถือโอกาสมากราบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่าน ที่อยู่ในดวงใจ ได้มากราบโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ วันนี้ได้มาพบพระเถรานุเถระเป็นจำนวนมาก และได้มากราบพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ก็ได้ มานั่ง ปกหรือนั่งอธิษฐานจิตร่วมกับคณะหนตะวันออก วันนี้หลวงพ่อพระเดชพระคุณได้เมตตาให้ชานหมาก และเป็นกันเองกับลูกศิษย์ทั้งฝ่ายของบรรพชิตฆราวาสญาติโยม รวมถึงชาวฮ่องกง ท่านก็เมตตาถ่ายรูป แล้วก็เขียน ยันต์ ต่างๆ ท่านได้เมตตาต่อพระสงฆ์เณรน้อย และฆราวาสญาติโยมที่มาขอ ความเมตตาจากท่าน ได้ไปกราบพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้มานั่งอธิษฐานจิต ที่วัดไตรมิตรในวันนี้ แล้วก็ได้ มีโอกาสถวายงานพัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ ได้เมตตา ลูกศิษย์ทุกคนที่มากราบหลวงพ่อจะเป็นกันเอง ทุกรูป รวมถึงฆราวาสญาติโยม ช่วงบรรยากาศ ที่กำลังถวายงานพัดอยู่ อากาศค่อนข้างร้อนมาก และท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอคลิปนี้ มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนดี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภ อายุมั่นขวัญยืน ประกอบกิจการ ก็ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล สีสมบูรณ์แสงทองช่วยดลสำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคลพระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล มหามงคล พระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล
โตปริวัตเย สมาธิมานันตริกัญญาปาอุสมาธินาเตรัตนังปเนตังเอเตนะสันเตนะสวัสดิโหตุเยโปกลาอันตตตังปสัตตาจัตตาริเอตานิโยกานิ ตถาคตังเทวมนุสสโพธิ สังฆังนามา มสุ
ดังๆรับไปดีรับพรไปจากวัด
ไม่ต้องยืนนะครับนั่งสบายสบายสบายนะ
นั่นแหละนั่นแหละได้นั่งได้นั่นแหละนั่นแหละ
รู้ไปดูอะไรของพ่อเรากดลิฟต์ป่ะใครออกหน้าก่อนกดลิฟต์ป่ะ ล่ม ตามไปสิ
ยะชยาอิติปิโสขอสีทอง ขอถวายพรพระอิศวรผู้เป็นเจ้าผู้เสด็จลงมาทุก
เอวมโนสานังยังธรรมา ติพุทธมาเวชาจลโนจะโสภมาสัพ เตมุนิ จลาพุทธาสัพพัญญโนเย เต กีนาจวาทินามหา
ดวงปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไปสารพัดเสนียดจันไรหายไปทันทีสัมพุทธนางสัพพะราพังพระวันตุเตรักขันตุปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพอุปัตวอันตราย อีกทั้งผีพูดพายสัตว์ร้ายเปรตอสุรกายอมนุษย์ทั้งหลายและมนุษย์กับพระพุทธเจ้าต้นไม้ เป็นจันไรในอุบาทที่วินาศอยู่ในที่ลุกลาม อันมีอันตรายยิตภัยอยู่ใต้ภูมิและบนภูมิจงขับขนเอาออกไปให้ห่างไกลจากพระวรกายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีคู่บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจเรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า2 ปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี
เชิญทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวคำถวายเทียนพรรษานะ โยมว่าตามมันดังนะ ยักเขพันเต